ต้มประมาณชั่วโมงกว่าพี่น้อง แซ่บทุกวันพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกูทุกคนเมื่อนี้กับพบกับพ่อโกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ ตำตีนไก่นี่ตำขาไก่นั่นเองนะพี่น้องเนาะตำตีนไก่โลนึงพี่น้องเอ้ยเบิ้งพี่น้องตำเผ็ดเผ็ดน้ำมาล่าหลายๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ตำตี
ผมมีอาหารทะเลนะพี่น้องเนาะตีนไก่ล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย
มีอันตรีแหละ
<laughs> ตีนไก่ผักเขาก็มี สลัดแล้วก็มะเขือมะแตงพี่น้องเอ้ย อันใบสะระแหน่บ่ยัง หอมใบเลื่อย
โอ้ปี
หอมใบเลื่อยหอมเปียนั่นเองพี่น้องเอ้ยผักกะเพราบ้านเฮาพี่น้องเนาะ
มาเป็น โชน
มาเป็นโจรคือเก่าพี่น้องเอ้าพี่น้องก็จะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องภาคเป็นใจสาวในพ่อครัวน้องทรายนะพี่น้องเนาะมากับน้องทรายวันนี้สองคนในกับบัไดมานะพี่น้องเนาะมาเงา
เลิกการเลิกงานคือเก่า
มาพี่น้องเลิกการเลิกงานกินน้ำกัน
มาพี่น้อง ไม่ต้องเอาอะไรกิน
เบิ้งพี่น้อง เห็นไหมเปื่อย ต้มตีน
เบิ่ง
เปื่อย
เลย
เอาท่า
กินพี่น้อง การงานคือเก่า นี่ก็บ่ต้องเอาหลาย นี่ใหญ่เลยพี่น้องคำหนาเด้
แต่เพชรครับคุณน้ำปลาร้าของเรา น้ำปลาร้าบดทั่วถึงครับ ต้มประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ เวลาเขาเลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ยนะครับค่ำ
แดงเจียวไว้ ก็หมักพริก
แซ่บทุกวันพี่น้อง แซ่บทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
กินยำไดเสียบยำนั่น
กินชาเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆกินไป เดี๋ยวตีมันจะติดคอ
เอา
เอา บาย
กินไรไม่ได้พี่น้องเอ้ย นั่นกินมันติดคอ กระดูกมันนะขาหยา
บรรยากาศกับฝนจะตกคือเก่าพี่น้องแต่มือชกคือมือ
ผักประกอบ
พริกแดงๆครับพี่น้องกับพริกแห้งครับพี่น้อง เผ็ดจิ๊ดจัดเลย
น้ำตาล น้ำตาลมันจะต้อง กินยังไงเลย
กินเต็มปากเลย
ยุงก็หลาย ดูหลายไป ดีไงเลย
เปิดดีเนาะ เลยกิน น้ำปลาร้าเข้มข้น
กินไม่ต้องรีบกินไม่ต้องรีบเดี๋ยวกระดูกคาคอ
กำชั้นๆอยู่ผมทำอย่างเงี้ยมันผม มึงพี่น้องเครื่องเทศอ่ะ หลาย ค่อยกินไปนะพี่น้องเดี๋ยวมันติดคอ ตีนไก่ได้พี่น้องเว้ย
พริกก็ใช้พริกแห้งโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับดาว
แดงแดงตัววายอยู่
น้องพี่น้องใหญ่ๆเลย
ขมอยู่บ้าง ไปกินไป สองเลย สองงา มันก็ห้อง กินว่า
งั้นมีครบ
ตำกุ้ง ปลาหมึก
มันแก่
อันพริก กระดูกมันเนี่ย แซ่บอยู่พี่น้องแต่กระดูกมันลายกินยัง
กินช้าเนาะ กินใกล้โลนึงพี่น้องมั้ง บ่เลย
เลยแต่เครื่องเทศ มันเครื่องเทศอยู่วัดนะ
เอาพี่น้อง รับคลิปนี้กับมดพี่น้องนี่เราจะเครื่องเทศก็น้ำปลาร้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยพริกกระแดงใจว่าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ละคลิปนี้กับบ่เรืออย่างไรนะพี่น้อง เอานับคลิปนี้ก็จบเป็นกันมีพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปนะชาแนลฝากเตือนใจสาวในพ่อครัวน้องชายได้พี่น้องเด้อเอา
นี่เลยแต่คาด
ครับสวัสดีสบายดี